สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องซ้อกุ้งลำเพลิน Official นะคะเอากุญแจไปด้วยลูกกุญแจไปด้วยน่าจะเป็นของเรายังไม่เติมอ่ะ เอ้ยมาอยู่นั่น <laughs> มาอยู่นั่นอ่ะฝั่งโน้นยังไม่เติมแต่ฝั่งนี้ปล่อย นี่นะคะมาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะเต้ยเดี๋ยวออกจากบูก่อน จ้า
เตี้ย
เอา แก้วจะบูทูดเขานะ โอเคแก้ว โอเคมาแล้วนะคะ สำหรับคุณครู พิเศษสำหรับคุณครูมาแล้วของเล่นใหม่
ทาแป้งทั้งเขียนคิ้วทั้งทาแป้ง
ของเล่นใหม่ล่าสุดมาแล้วค่ะคุณแม่
อะไรนะ
ใหม่ล่าสุด
คืออะไรอ่ะ
นี่พิเศษจากซ้อกุ้งนะคะให้คุณครู
อืม
คือมันคืออะไรรู้ไหมอย่าบอกว่าไม่รู้ <laughs> ลองใส่ดูไหม <laughs> ก็ตอนไอเวลาสอนนะฮะเราพิเศษจากซ้อกุ้งนะฮะให้คุณครู
โอ้ยค่ะ โอ้ขอบคุณอ้ายเลิศ
ไว้พอใจไหม <laughs> มันได้ใช่ไหม
เลิศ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 ได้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 
พิเศษจากซ้อกุ้งนะคะให้คุณครู
อ๋อขอบคุณค่ะ
แต่ว่าจะตอนตอนตอนซ้อมเนี่ยต้องเอา ครับผมมา พอพอมีพอไอ้ไส้แต่ว่าตอนนี้คือควายแบตมันไม่มีเดี๋ยวให้ชาร์จแบตก่อน
อ๋อชาร์จแบตชาร์จแบตก่อน
อืมมันต้องชาร์จแบตค้างไว้ก่อน
จะได้บ่ต้องแบบ หัวไหม้
ก็คือไม่ต้องใช้ไม้เลยออกท่าได้เลยไง
เลิศ
เนี่ยนะพิเศษนะคะ <laughs> พิเศษจริงๆไม่ไม่ถามว่าราคาก็ไม่ไม่ไม่แพง สามร้อยกว่าบาทไม่แพง แต่คู่หนึ่งมันห้าร้อยกว่าบาทก็ลองซื้อมาก่อนว่ามันใช้ได้ไหมถ้ามันใช้ได้ก็คือค่อยสั่งเป็นคู่มาเราเอาใช้เฉพาะตอนซ้อมไง แล้วเราเราลองค่อยเราค่อยลองใช้นะเดี๋ยวค่อยต่อลำโพงให้ เดี๋ยวสายลำโพงมาพ่วงหน่อยซ้ายกับขวาจะ
อ่าผู้ชายยืน
เอาเอาลูกแค่ยัง เขาบอกผู้ชายยืนลูกแค่ยังนั่งลงไหมนั่งลงไหม นั่งลงไหม <laughs> ผู้ชายยืนเหรอวะ ลูกขึ้นเซยอยู่ บ่ได้มันมันเป็นมันมีตัวเดียว ดอกดอกละตัว จะไม่มีได้ไงอ่ะ ใช่มีดอกเดียวคืออันเดียวเติมแค่อันเดียว มีดอกเดียวเติมแค่อันเดียว
อ๋ออีกอันหนึ่งมันมีอยู่แล้ว
อันนี้ไม่ใช่อันถ้าเป็นพวงสาวน่ะไม่ไม่พวงสาวเป็นของพี่ต่างหากไม่เกี่ยว สายเติมแค่นี้จบ นะคะส่วนอันนี้พี่เติมให้แล้วค่ะ
มาค่ะครู
ส่วนที่เหลือเอาลงเลยค่ะ
ครูทำงานอยู่ค่ะ
<laughs>
เอาอีกก็ได้เต็มทางนึงบ่
มันได้อีกครั้งหนึ่งก็ไปกรอกพิมพ์ไว้ก็จังพากันยกเอามาก็ได้
บ่ตอนนั้นน้ำไม่หันเบิดแล้ว
เออน้ำเบิร์ดแล้วก็คือแล้วไปแต่ว่าอันนี้ให้มันเติมเติมให้เต็มแล้วก็แล้ว
เป็นอีกทางนึงวะ
เออเติมให้มันเต็มมันก็แล้ว
กุญแจมาแม่พี่
ใส่กระเป๋าไว้เห็นยัง
ถอดมาอย่างวะ
ยังว่าใส่กระเป๋าไม่ใส่
นึกว่ากุญ
ยังว่าใส่กระเป๋าไว้เฉยไหม
นึกว่ากุญแจรถ
ว่าของเจ้าของมาไว้บ้านะฮะ
นึกว่ากุญแจรถ
เออมันเติมเติมไปเลยเติมให้เต็มไปเลย แล้วอันนี้เดี๋ยวพี่มาเปิดมาดูอีกทีนึงก็คือหลังจากซ้อมเสร็จอีกทีนึงเพราะว่า
มาเช็ค มาเช็คฉันขาดอะไรเด้อ
มันจะต้องเอาอันนี้นะมันต้องเอาน้ำแข็งใส่อีกน้ำอีกเข้าใจป่ะ มันต้องเอาน้ำแข็งใส่อีกเพราะตอนนี้ก็คือมันกินแดงสองถังนะตอนนี้กินแดงสองถังแล้วช่วงบ่ายอะวงหนึ่งจะมาทำใช่ไหมก็ให้มันมากรอก
ไม่ไม่ตอนนี้เป็นวงสองหมดเลย
วงสองแล้วเหรอ
ให้วงสองทำหมดเลยอาทิตย์นี้
เขาสลับอาทิตย์อ่ะเป็น
เออก็โอเคนะพี่จะได้ด่าถูก
ไม่โอหรอกเพราะว่า
พี่จะได้ด่าถูก
อาทิตย์เมื่อกี้ห้องหนึ่งไม่ทำเลย
ก็ได้แหละพี่จะได้ด่าถูกนะ <laughs> เริ่มนับหนึ่งพี่ได้ด่าถูก <laughs> หากุญแจหากุญแจบ่ต้องเอามือจุ่มน้ำเด้อจ้าบ่เป็นอย่างดอกรสชาตินะคือเค็มพอทนแล้ว
เพราะว่าเพื่อนบอกว่า
ว่าได้จู
จะ
แล้วไปแล้วแล้วก็แล้วไป
จะให้สองทำอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายเขาก็เลยให้สองทำหมดเลย
แล้วแล้วแล้วไป
ต่อไปก็จะเป็นหนึ่งหมดเลย
เออให้แล้วก็แล้วไปนะเข้าใจป่ะ แล้วหน่อยแล้วก็แล้วไปนะ <laughs> เอายิ้มสู้อย่างเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่จะ เปย์ซ้อกุ้งต่อนะคะเดี๋ยวซ้อกุ้งขอไปชาร์จแบตก่อนเพราะว่าซื้อมาให้คุณครูค่ะเป็น wireless ติดหูนะคะเวลาซ้อมเราจะได้ เอ่อไม่ต้องเคืองค่ะไม่ต้องเคืองอันนี้ นะจ๊ะ มาแล้วค่ะเพลง เพลงอย่าเฝ้ามาหลาย สามสี่เดี๋ยวไปดู มันมาแล้วค่ะเพลง บอกกูกระทายแล้วไม่เป็นไรนะคะลิขสิทธิ์เราก็จะหลบลิขสิทธิ์แล้วนะคะ สวัสดีคุณแม่สันนะอันนี้ ไอ้ไผ่สิปีห้าวตากผ่ากันมาได้ค่ะลาวละหกร้อยบาทนะคะ ไอ้ไผ่สิมากับมาได้จ้าฟ้า ร้องเธอออกทองดวงใจทั้งเธอเก็บไว้ ช่วงนี้ซ้อมแล้วนะคะอาจจะวอร์มร่างกายก่อนกับเพลงนี้ ดอมดอมจองมอบกล่องดวงใจให้เธอเก็บไว้ หลบลิขสิทธิ์ค่ะหลบลิขสิทธิ์ ใจ เธอทนได้ไหม เน้นดวงใจ ยังไม่ทำให้นะคะโอเค เดี๋ยว ขออนุญาต นะฮะ สไตล์ ตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตก่อนไม่รู้ว่า อะไรยังไง ก็เอาน่าจะออกสายเดียวแต่ชาร์จคู่นะคะ เพราะว่าซื้อมาน่าจะได้ใช้ค่ะลองได้ใช้ดูว่ามันจะเป็นยังไง กับ มาตรงนี้นะคะ หาสายชาร์จอ๋อสายชาร์จออกคู่พอดีเลยโอเคหานั่นก่อน โอเคนะคะพี่น้องอาจจะทายได้มั่งบ่ได้บ้าง มามาใครสิเหมาซอยซ้อกุ้งเมื่อกี้กะซื้ออันนี้แล้ว เตไวเลสให้ เขาเรียกว่าไวเรส ติดหูนะคะเอาไว้ให้คุณครูเวลาซ้อม จากซ้อกุ้งเองนะคะ บู๊ พาเข้าห้องอมตะก่อน แอบเข้าห้องผู้ชายก่อนนะคะพี่น้อง โอ้ยลูกผัวเมียไปละ แอบเข้าห้องผู้ชายก่อน นะฮะชาร์จเต็มก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะว่าจะต้องทำยังไงต่อยังไม่ประกอบเลยนะคะพี่น้อง เพราะว่า ชาร์จแล้วก็โอเคค่ะพี่น้องโอเค ลองใช้ดูอยู่ว่าจะเป็นยังไงสภาพ น่าจะใช้ได้ นะคิดว่า อันนี้ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับคุณครู ของและของเล่นใหม่ล่าสุด ฮะ ไปยัง เอาเลยค่ะเอาเลยเอาเลย
อ่าโอเค เจอกันสี่โมงเลย สี่โมงตรงนะคะสี่โมงตรง
บ่สวยยังหาเลือกกินอยู่เนาะ โอเคขอบคุณมากนะคะน้องฟ้าใสมีใครสิเปย์บอคะน้องกะ ตอนนี้ที่ว่ากินก็คือจิบจิบเฉยๆนะคะอย่าดราม่าดราม่านะคะเพราะว่ามันเหนื่อย คุณจะรู้ว่าการวิ่งไม้โอ้ไม่ใช่การเต้นบนเวทีมันจะเหนื่อยขนาดไหนก็ลองมาเต้นดูนะ <laughs> การวิ่งไม้ไปด้วย สิบบาทเองค่ะน้องขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะจุ๊บจุ๊บ
ค่าบัญชีสิบเอง
อ๋อโอเค พี่กับบ่จำดอก
อ้าวคุณไม่น้ำตาลสด
เขาก็มีแหละแหม
คนละห้าบาทบอก
ไปอันมาทางไหนคะคุณต้นทุนมากับแปดบาทห้าสิบตังค์ละค่ะ บาทยี่สิบก็เป็นค่าน้ำแข็งกูซ้ำ
เลี้ยงเอาแม่
มาเทียงเอาอย่างคะนี่ห้าบาทนี่กินไปนี่นี่แคนตาลูปนี่ห้าบาทนี่
<laughs> มันเย็นหรือยัง
เย็นข้างล่างจะเย็นกว่าเออนั่นแหละมีแค่นั้นแหละที่มันเย็น ไม่เย็นหรอกค่ะตอนนี้คือจะบ่ายสองบ่ายสามแล้ว ฉันพยายามสรรหาของที่แบบ ไม่เสียตังค์มากเนี่ย อืมหานี่หมออย่าบอกว่าใส่ถุงนะ
ค่ะ
ท้องมาใครรับผิดชอบเอา
รู้เลยบอก แม่ไงแม่ต้องรับผิดชอบเหมือนเดิม
นะเออต้องรับผิดชอบเหมือนเดิมใช่ไหมการเกิดเป็นแม่ต้องรับผิดชอบใช่ไหม
ต้องต้องเลี้ยงหลานคือเก่า
โอเคต้องเลี้ยงหลานคือเกาโอ้ย ไม่อาจจะเสียงดังหน่อยนึงด้วยค่ะ
ไปอยู่ติดไว้
หลอดไหมหลอดไม่ต้องหรอก
ติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอามาจ่าย
จ้ามาเป็นยังดอกหูจักหูจักผัวอยู่
ขอเงินน้ำขอ ขอเงินน้ำขอก่อน
โอ้ยของเงินน้ำเขาก่อน หูจักสามีอยู่ฉันบอก บูฮาวายฉันก็มีขายนะคะ ถ้าจะบูฮาวายลงมาส่งขายใส่กับอันเหล่า บุยหันภาพรถคาบะเหล่าฮะ โอเค see you.